สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ ฮานอยนะครับฮานอยวันที่ 29 พอดีวันนี้ติดธุระตอนบ่ายนะครับ ก็ เลย อัดมาตอนเช้าเลยนะครับ อัดคลิปมาตอนเช้า เมื่อวานนี้ฮานอยไม่เข้านะครับ ผมให้เลขคู่ไปให้0กับ4ไป เลขออกคี่ทั้งหมดเลยนะครับ2 1 3นะครับ แล้วก็7 1ข้างล่าง แต่ว่าหลักเข้าอยู่นะครับ หลักสำหรับหลัก10หลักหน่วยนะครับ ครับวันนี้ก็ ผมก็มั่นใจเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำตามสูตร ท่านที่ติดตามอยู่ก็ ติดตามหลักนะครับ หลักก็ยังมั่นใจนะครับ แล้ววันนี้นะครับให้ไปนะครับ ให้ตัวเด่นไปเลยนะครับ วันนี้1น่าจะมาอีกนะครับ1แล้วก็4นะครับ ตัววิ่งนะครับ เอา1นะครับ1จะมาอีกนะครับ จับคู่เลยนะครับ14นะครับ15 17จะมาอีกหรือเปล่านะครับ ยังสงสัยอยู่นะครับ17เมื่อวานนี้มานะครับ แต่ว่ามาล่างนะครับ17ถ้า17ไม่มานะครับ เบิ้ลเหมือนเดิมนะครับ เอา11ไปเลยนะครับ <laughs> นะครับ แล้วก็18นะครับ18 45นะครับ45 47 47 48 57 58 78นะครับ นี่นะครับ บนล่างเลยนะครับ10ชุดนะครับ10ชุด ตัววิ่งก็ยังชอบ1นะครับ สำหรับชุดเน้นนะครับ1นะครับ14 15นะครับ45 47นี่นะครับตัวเน้น5ชุดนะครับ14 15 45แล้วก็47แล้วก็78นะครับ สำหรับหลัก10นะครับ หลัก10วันนี้นะครับวันที่29 เมษายนนะครับ หลัก10มี1นะครับ แล้วก็3 4 5 7 8 9นะครับ หลักหน่วยก็จะมี 0 1 2 4 5 6 8นะครับ ตัวชนนะครับตัวชน มี1นะครับมี4มี5แล้วก็8นะครับ8นะครับชน3ตัวนะครับ4ตัวนะครับวันนี้ สำหรับหลัก10นี้ยังไม่พลาดนะครับยังเดินดีอยู่ ท่านมีเลขตัดเลขดับก็ ตัดไปเลยนะครับ หลัก10นะครับน่าจะมานะครับ1 4 5 8นี่นะครับหลัก10บนนะครับ หลัก10บนนะครับ อันนี้ บนล่างเลยนะครับชุด จับไว้ตัวนี้นะครับบนล่างนะครับ ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ